E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังขอเพลงมาอ้อมเองก็ต้องตัดสินใจบางครั้งการตัดสินใจมันก็ยากเหมือนกันนะคะ โดยที่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราแบกรับภาระหนักขนาดไหนโอ้โหพูดเสมือนกับว่าไปทำเรื่องใหญ่ จริงๆไม่มีอะไรเลยบางที คุณผู้ฟังขอเพลงอย่างเคลียร์อย่างเงี้ย วันเนี้ยขอมาสามเพลงเราก็ต้องเลือกเพลงเดียวอะถูกไหมพี่ถูกไหมเราเลือกได้แค่เพลงเดียว หรือเวลาขอเพลงเล็กเราก็จะเลือกได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นอะบางทีเราก็เจ็บจี๊ดเจ็บจึกว่าเราเปิดได้ไม่ครบเขาจะเข้าใจเราไหมนะแต่คาดว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจกันนะคะ วันนี้เราเลยเริ่มต้นชั่วโมงที่สามของเรากับสวยงามเสมอสำหรับใครที่ไปชมภาพยนตร์หลานม่ามาแล้ว ก็คงจะติดตามข่าวแล้วก็ทราบดีว่าทำรายได้ในประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานของบิวกิ้นค่ะ อันนี้แล้วเราก็ต่อกันที่ซ้อมมีแฟน อมจงเงยและปิดท้ายที่อยากอกหักกับเธอห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีกับคุณผู้ฟังที่มุ่งมั่น ว่าฝนไม่ตกแน่ๆวันนี้ภายในหกโมงไม่ตกแน่ๆ ขอให้มันไม่ตกอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า เขาทำนายทายทักเอาไว้ว่าตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปเนี่ย อาจจะมีช่วงค่ำๆไปจนถึงหกโมงเย็นพรุ่งนี้ นั่นแปลว่าถ้าวันนี้ไม่ตกในช่วงเย็นอาจจะมาตอนค่ำถ้าค่ำแล้วจบที่กลางคืน ก็หมดไป แต่ถ้ามันยาวไปถึงตอนเช้า เดินทางก็ยิ้มยิ้มกันละค่ะคุณผู้ฟัง การจราจรตอนเช้าที่มีฝนพรำไม่อยากจะคุยเลยว่ารู้สึกอยากนอนต่อหรือว่าเออปลงนะคะ เพราะว่ารถติดอะใช่ป่ะรถติดก็คงอยากนอนอยู่แล้วแล้วน้ำท่วมอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่อยากจะคิด ขอให้ไม่ติดในช่วงเวลาที่เราต้องเดินทางก็แล้วกันส่งจิตไปบอกท่านว่า ช่วยเอาเวลาที่แบบการจราจรไม่ติดขัดมากได้ไหมคะ เอาพื้นที่ที่ต้องการน้ำในหลายพื้นที่ที่ไม่ต้องการท่านมาแค่พอเป็นพิธีก็พอ เราก็ได้แต่ส่งจิตไปอย่างนั้นแต่ที่เหลือ ก็แล้วแต่ท่าน นั่นคือเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ ส่วนเรื่องที่เราคาดเดาหรือคาดการได้ก็คือเรื่องของการลงทุนออมเงินด้วยตัวเราเองค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อวานอ้อมพูดยับยับไปเกี่ยวกับเรื่องของออมเงินเตรียมเกษียณคุณผู้ฟังน่าจะจำได้เพราะวันก่อนอ้อมพูดเรื่องนี้ไปแล้ว จริงๆก็มีหลายโครงการมาบอกคุณผู้ฟังมาก วันนี้ก็คือออมเงินเตรียมเกษียณให้ชีวิตได้เกษมสำราญ ใช้คำได้เหมาะมากอ้อม happy มากเกษมสำราญเพราะเราเตรียมเกษียณ กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ สิบ ปี ถามว่าเป็นยังไง มันเกิดขึ้นได้พิเศษเฉพาะบุคคลธรรมดาที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นคราวของคุณแล้วนะคะ เราจะนับตามพศค่ะคุณผู้ฟังพศที่เกิดนะ รับดอกเบี้ยสูงอยู่ที่ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีโดยเปิดบัญชีขั้นต่ำรายละ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ลงทะเบียนรับสิทธิ์และฝากเงินผ่าน สาม ช่องทางดังนี้นะคะ คุณผู้ฟังฟังไปพร้อมๆกันคือ หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอง ไลน์ Official จี เอส บี Society สาม Application MyMo เริ่มเลยนะคะได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้หรือ จนครบวงเงินที่ธนาคารกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่ จี เอส บี Contact Center หน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ฟัง ใครที่อายุไม่ถึง สี่สิบ ก็เอาสิ่งเนี้ยไปบอกคนที่บ้านได้ ไปบอกพี่ๆ ไปบอกคุณแม่ ไปบอกคุณอาอะไรเงี้ย เชิญได้เลยตามสบายนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงไหนๆมันก็ใกล้จะเลิกงานแล้วสิ่งที่ต้องระวังค่ะคุณผู้ฟัง เราต้องยอมรับว่า สิ่งนี้ที่เราเห็นกันตามท้องถนนมันไม่ได้ถูกต้อง การขับรถย้อนศรของมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ถูกนะ แต่เราถูกถูกผลักให้ต้องยอมรับไปยังไงไม่รู้จำได้ไหม หรือบางทีถ้าเกิดว่าเป็นถนนที่ออกต่างจังหวัด บางทีเราจะเห็นรถเก๋งขับย้อนมาถูกไหม ย้อนแบบว่าไหลทาง อันนั้นว่าหนักแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นภาพในข่าวของช่องวันค่ะ คุณผู้ฟังเวลาขับรถไปต่างจังหวัด หรือว่าไปตรงไหนตอนนี้ต้องต้องวางใจร่มๆต่อให้เราทำไม่ผิดอ่ะ ก็ต้องใจร่มนะคะ คุณผู้ฟังลองนึกสภาพไปนั่นนะ รถบัส รถบัสนะ ใช้คำว่ารถบัสนะ สองแบบสองชั้นน่ะ ที่เป็นแบบสูงๆอ่ะ รถบัสอ่ะ ขับย้อนศรน่ะ ขับย้อนศรโดยโดยรถบัสนะ ย้อนไปเลย แล้วก็ตีเข้ามาถนนตรงกลาง ที่มี เหมือนกับว่าไว้ยูเทิร์นอ่ะ ตีออกเพื่อจะขับเป็นปกติ ตำรวจจับ ถามว่าทำไมถึงขับแบบนี้ อ๋อ ยูเทิร์นไกล เฮ้ย ยูเทิร์นไกล ก็เลยขับย้อนศรมาเรื่อยๆ แล้วก็ตีซ้ายออก มันไม่ควรปรับแค่ห้าพันไหมนะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค ลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
วันนี้วันพุธ full team กับคุณผู้ฟังเผือกหอมแล้วก็เติ้ลสามทุ่มถึงห้าทุ่มเจอกันนะคะสองชั่วโมงเต็มๆเรื่องราวของคุณถ้าคุณมี ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม โทรมาได้เลยและสำหรับชาวพุทโธเรียน เตรียมตัวฟังแล้วฟังไปด้วยกันนะคะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่าสิบล้านบาท You need all you need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่จะกดบัตรคอนเสิร์ตนะคะต้องบอกเอาไว้เลยว่าถ้าคุณจะไปดูคัสเซ็ตสามคุณสามารถกดได้ด้วยตัวเองนะคะได้ด้วยตัวเองไทยทิคเก็ตเมเจอร์จริงๆแล้วก็เข้าใจนะเวลากดบัตรใดๆพวกเนี้ยมันจะกดยากแต่ของเราในวันที่ สิบสาม สิบสี่ ตุลาแล้วเราเจอกันถูกไหมคะแต่ในคอนเสิร์ตอื่นๆอ้อมเห็นนะคุณผู้ฟังบางอันอะ ค่าค่าบัตร หกพัน ค่ากดมีคนรับกด สามพัน อ๋อเจ็บไปถึงข้างใน แล้วบางอันเข้าไปดูหกพันคิดรวมกดรวมนู่นรวมนี่ หมื่นกว่าบาทเจ็บไปถึงทรวง เอาเท่าที่ไหวนะคะ มหรสพคนที่เราชอบที่เราที่อยากไปเชียร์ไปเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจเขาอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าจะต้องเจออะไรแบบนี้ชั่งน้ำหนักดีๆถ้าถ้าถ้าจ่ายไหวก็จ่ายแต่ถ้าเราจ่ายไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นอาชีพของเขาไปเรื่อยๆก็ก็เข้าใจได้มันก็คงมีดีมานด์จึงมีอะไรแบบนี้ก็ค่อยๆดูนะคะหาคนที่เชื่อใจได้ แต่อันนั้นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคอนเสิร์ตจากต่างประเทศอะเนาะ ก็ อ่ะเลือกดีๆขอให้คุณไม่โดนหลอกก็แล้วกันมันมันมีคนหลอกคนด้วยนะแล้วล่าสุดตำรวจเขาก็ไปจับมาได้ ก็บอกว่าโดนไปร้อยกว่าคนน่าจะค่าเสียหายเป็นล้านบาทเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟัง ของเราเนี่ยค่าเสร็จไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นกดเองได้เองนักเลงพอเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
Mm, mm. When you believe all things are possible, so I believe fish can fly. I know it's hard to believe, but it's the truth. I'm gonna reach for the stars. แม้ดูเหมือนไม่มีทางออก แม้บางคราวอาจต้องบอบช้ำ